สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำ วิธีคิดสูตรสิบหน่วยบนนะครับ สำหรับ ท่านที่เริ่มต้องการเริ่มฝึกคำนวณหวยนะครับ สำหรับเพื่อไป สนับสนุนสลากกินแบ่งนะครับ เพื่อไปเสี่ยงดวงนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือสมุดปากกา นะครับ แล้วก็ ผลรางวัลนะครับ ผลรางวัลที่จะเอามาคิดคำนวณนะครับ เราอาจจะใช้ตั้งแต่ งวดนี้ก็ได้ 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 เอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาคิดก็ได้ แต่สำหรับผมก็คือผมจะไม่ทำ ยาวไปครับ ผมจะเอาแค่สั้นๆครับ ก็ให้รู้ว่า ผลงวดที่แล้วนะครับก็คือ ห้าแปดสาม แล้วก็ ให้ให้รู้ว่าเออ งวดก่อนห้าแปดสาม ก็คือออกห้าเก้าสี่แล้วก็ ก่อนห้าเก้าสี่ นะครับ ที่เราทำย้อนหลังก็เพื่อให้รู้ว่า สูตรมันมันเดินหรือเปล่าว่ามันเข้าเป็น แบบไหนแบบเดี่ยว สูตรเดียวหรือว่าสองตัวมาตัว ตัวเดียวหรือสามตัวมาตัว นะครับ เราก็จำเป็นต้องทำย้อนหลังแต่ผมทำย้อนหลังไม่เยอะเอาแค่ สามงวดนะครับย้อนหลังสามงวด ผมจะใช้หลักร้อยมาคิดก็ได้ หลัก สิบมาคิดก็ได้หลักหน่วยมาคิดก็ได้ แต่งวดนี้ผมจะสุ่มเอาหลักสิบนะครับ นี่ครับสี่งวด งวดนี้มันจะต้องคิดให้ได้สี่ศูนย์ห้านะครับแล้วสี่ศูนย์ห้ามันก็จะคิดออกมาเป็นห้าเก้าสี่ แล้วงวดห้าเก้าสี่คิดมาเป็นห้าแปดสามงวดห้าแปดสามก็จะคิดต่อไปอีก ทีนี้นะครับผมจะเริ่มนะครับ เลขหนึ่งตัวนี้นะครับคือหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนคือหนึ่งนะครับผมจะเอาสุ่มมานะครับ สุ่มเอามาคำนวณนะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนเลย สี่ หนึ่ง เจ็ด งวดต่อไปสี่ศูนย์ห้านะครับ สี่ศูนย์ ห้า งวดต่อไปห้าเก้าสี่นะครับ งวดต่อไปห้าแปดสามนะครับ สิบบนก็คือตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้มาเดินนะครับ ตรงนี้คือเลขหนึ่งหลักหลักสิบบนนะครับ ทีนี้เราก็ เลขหนึ่งต่อจากเลขหนึ่งก็เป็นเลขสองนะครับ สอง ไล่ไปนะครับ สิบบนอยู่ในใจแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นับไปจนครบสิบตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวนะครับ หนึ่ง อ่างวดนี้นะครับ งวดนี้คิดสี่หนึ่งเจ็ดมันเลขมันก็จะต้องออกสี่ศูนย์ห้านะครับเราก็มาเขียนผลไว้ตรงนี้สี่ศูนย์ห้า นี่นะครับโอ้ ออกงวดนี้ครับ อันนี้คือสูตรนะครับ ที่จะได้จะต้องคำนวณได้สี่ศูนย์ห้า ต่อไปนะครับ ศูนย์เนี่ยครับคือหลักสิบบน เราเราจะใช้สิบบน เราก็จะใช้สิบบนคิดตลอดนะครับ งวดต่อไปเราจะเอาเก้าเอาแปดนะครับ คิดตลอด คำว่าสูตรนะครับ ต่อไปนะครับศูนย์ นับเข้าไปเป็นหนึ่งนะครับ ต่อจากศูนย์ก็เป็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ได้สิบตัวนะครับ ทีนี้ เราก็ลงผลนะครับ ต่อจากสี่ศูนย์ห้า ก็จะเป็นห้าเก้าสี่ เป็นการคำนวณสูตรเบื้องต้นนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับ เก้า ต่อจากเก้าก็เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปต่อจากแปดก็คือเก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ครับ สิบตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผลที่ออกจากห้าเก้าสี่มันก็คือนี่ห้าแปดสามนะครับ มาลงไว้เลย ถ้าทำตามนี้ จะคิดสูตรได้แน่นอนครับ เราไม่ต้องบวกเราไม่ต้องคูณก็ได้ครับ แค่แค่ดูทางเลขเป็น อ่าทีนี้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วทีนี้เราจะเอาตัวไหนไปเสี่ยงดวงครับ มันมีตั้งสิบตัว อ่า มันมีตั้งสิบตัว มันก็ไม่สามารถจะรู้ได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือสูตรสิบหน่วยบนนะครับ ถ้าเราสูตรเราจะคิดสิบหน่วยบนนะครับ แล้วก็ไปดูที่ ผลนะครับ ผล หลักสิบกับหลักหน่วยมันออกอะไร อ่า ผมจะ วงเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ที่หลักสิบนะครับสามเหลี่ยมคือหลักสิบนะครับ มีศูนย์มีเก้ามีแปด อ่า ผมก็เป็นสามเหลี่ยมไว้นะครับให้เป็นจุดสังเกตนะครับคือ สามเหลี่ยมนี่ก็คือหลักสิบนะครับ ศูนย์ ต่อไปเก้า เก้าอยู่ไหน เราก็หานะครับว่าเก้าอยู่ในไหนในสิบตัวนี้คือเก้าก็อยู่ตรงนี้ ต่อไปนะครับห้าแปดสามหลักสิบก็คือแปดเราก็มาไล่หาดูครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด แปดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ทีนี้เราก็ไปดูหลักหน่วยเลขห้าอยู่ตรงไหน สอง สาม สี่ ห้าอ่าหลักหน่วยผมจะเป็นวงกลมนะครับ ต่อไปห้าเก้าสี่หลักหน่วยคือเลขสี่เราก็ไปหาหาดูครับเลขสี่อยู่ตรงไหนหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ ต่อไปห้าแปดสามนะครับ อ่าเลขสามก็คือหลักหน่วยเราก็มาไล่หา ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่เลขสามก็อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นเห็นเริ่มมองเห็นหรือยังครับ ว่าความคงที่ของเลขก็คือเป็นจะมันจะเดินเป็นเส้นตรงในแนวดิ่งนะครับ ความน่าจะเป็น ที่ผมเอาหลักหลักสิบมาเดินเป็นเก้าเนี่ยครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้น มันมันยังไม่แตกแถวครับคือมันเป็นแถวเดียวครับที่เลขมันเข้าครับเนี่ย หลักหน่วยก็หลักหน่วยตรงๆเลยนี่ อันนี้ก็หลักสิบตรงๆเลย เพราะฉะนั้นนะครับ หลักร้อยเราไม่ได้หานะครับนี่ ทีนี้หลักสิบที่ผมบอกว่ามันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ อ่าหลักสิบมันก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ผมก็จะไปลงไว้เจ็ด อ่า มันเป็นเส้นตรงนะครับเนี่ยเป็นสูตรที่มันเป็นสูตรเข้ามานะครับ เป็นสูตรวิ่งนะครับพูดง่ายก็คือสูตรวิ่งระยะสั้น ต่อไปครับไปดูแถวหลักหน่วยนี่ครับ ห้า สี่ สามอ่าต่อไปเป็นสองนะครับ หลักหน่วยความน่าจะเป็นก็คือสองผมก็จะมาลงไว้นี่ครับ อ่า ทีนี้ บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับที่ว่า สูตรที่อาจารย์ต่างๆเอามาลงทำให้ชมนะครับเป็นสูตรสองตัวมาตรงๆมันก็มาจากตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะทำถอดถอดสูตรออกมานะครับ ถอดสูตรออกมาก็จะเป็น อ่าเป็น ห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็นสี่ สี่เก้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแปด อันนี้ก็จะเป็นสองเจ็ด นี่ครับ ที่เห็นในกลุ่มเฟซต่างๆ ที่เป็นสูตรระยะสั้นที่อาจารย์เขามาลง อาจจะไม่ใช่สูตรนี้ก็ได้ครับ อ่าห้ากับศูนย์ก็ใส่ผลไปตรงนี้นะครับสี่ศูนย์ห้า ต่อไปห้าเก้าสี่ ต่อไปห้าแปดสาม นี่ นี่ครับ นี่ศูนย์ก็คือตัวนี้นะครับนี่ ที่ถอดสูตรออกมาแล้ว เก้าก็ตัวนี้แปดก็ตัวนี้นี่ห้าก็ตัวนี้เก้า สี่ก็ตัวนี้สามก็ตัวนี้ นี่ครับมันออกตรงๆ ทีนี้นะครับมาดูว่า ทำไม อ่า ห้าแปดสามมันจะต้องคิดได้ให้ได้สองเจ็ดนะครับ งวดนั้นเนี่ย ห้าแปดสาม ห้าแปดสามงวดล่าสุดนะครับ ก็ใช้หลักสิบใช่ไหมครับ หลักสิบ คือเลขแปด แปดไปบวกอะไรได้ได้สอง อ่าเราก็ไปนับดูครับ หนึ่งสองสามสี่นั่น แปดบวกสี่คงที่ใช่ไหมครับ น่าได้สอง โอเคนะครับ อันนี้ก็คือแถวแรกนี่ครับ นี่ที่ต่อจากเลขหลักสิบมาเนี่ยก็จะเป็นรับนับเป็นแถวแรกแถวสองแถวแถวสามแถวสี่เพราะฉะนั้น เราเอาหลักสิบเดิน ถ้าเราเราไม่รู้ ว่ามันเดินยังไงแล้วทีเนี้ย เราก็เอาตรงเนี้ยครับ ไป ตอนที่เรายังไม่รู้ว่ามันเดินแบบนี้นะครับ เราก็เอา แปดเนี่ยไปบวกสี่ สี่คงที่เพราะว่านี้มันอยู่ในแนวในแถวที่สี่ หนึ่งสองสามสี่เนี่ย แปดแปดบวกสี่นะครับเท่ากับสิบสองเท่ากับตัวนี้ ทีนี้นะครับเจ็ดตัวนี้ อ่าแปดไปบวกอะไรมันได้เจ็ด เราก็ไปดูครับนับเราเริ่มนับเลยหนึ่งหาว่าหา เจ็ดมันตกที่แถวไหน นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นั่น ตกเลขเก้าครับเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นแปดไปคูณ เก้า มันก็เท่ากับสิบเจ็ดเอาเฉพาะตัวหลังมาวางนะครับนี่ก็คือเป็นสูตรสองเจ็ดนะครับคือหลักสิบบน หลักสิบบน สูตรนี้วิธีคิดก็คือ หลักสิบบน บวกสี่ คงที่นะครับ แล้วก็หลักสิบบน บวก เก้าคงที่นะครับ สูตรนี้มันมันเข้าตรงๆเลยครับเป็นสูตรที่ง่ายๆสำหรับสูตรเบสิกนะครับ ที่อาจารย์หลายๆท่านกำลังเล็งอยู่ เนี่ยครับเจ็ดสอง มันอาจจะ งวดหน้ามันอาจจะไม่ตรงก็ได้ครับมัน มันอาจจะเป็นสองเจ็ดก็ได้ครับอาจจะเดินไม่ตรงก็ได้หรืออาจจะไม่มาเลย ก็เป็นได้ครับ สูตรหวยเป็นได้ทุกอย่างครับ ดูอยู่ที่ดวงครับ โอเคนะครับเข้าเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ อ่าคอมเมนต์คำถามมาใต้ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องถ้าเราบวก บวกเลขไม่เป็นหรือคูณเลขไม่เป็นเราก็ เอามาเดินแบบนี้เลยครับสมมติว่า เราจะเอาหลักอ่าร้อยมาเดิน ก็เป็นสี่ตรงนี้ก็เป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เอาหลักไหนมาเดินก็ได้ครับแต่ว่าขอให้เป็นถ้าหลักร้อยก็คือหลักร้อยมาเดินตลอด ทำหลายๆสูตรครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาแค่หลักสิบนะครับหลักสิบมาเดิน โอเคครับงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมสิงหาเดือนนี้มันสิงหานะครับสิงสิบหกสิงหาผ่านไปแล้วก็เป็น หนึ่งกรกฎานะครับ งวดหนึ่งกรกฎาคมเลขจะมาที่บนตรงๆไหมครับเลขเจ็ดสองนะครับ เจ็ดสองนะครับจะมาหรือเปล่า รอผลสลากกินแบ่งนะครับว่า กองสลากจะให้มาที่เลขนี้หรือเปล่า โอเคครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้ว ชอบสูตรวิธีคิดคำนวณของผม ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการคิดสูตรใหม่ๆมาให้ชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ